การได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ พรรคเพื่อไทยสามารถใช้เวลาเพียงข้ามวันปิดเกมได้อย่างรวดเร็ว ส่งชื่อคุณแพทองธารชินวัตรเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ได้อย่างฉลุย แต่ปรากฏว่าวันนี้ผ่านไปแล้ว หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ การตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ยังไม่เสร็จสิ้นกระบวนความค่ะ และคาดว่าต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะคะ เพื่อตรวจสอบทุกรายชื่อค่ะ ตรวจสอบคุณสมบัติที่จะเข้ามาเป็นว่าที่รัฐมนตรีคนใหม่ค่ะแต่ปรากฏว่าในช่วงเวลานี้มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่น่าสนใจค่ะ เมื่อคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม ปรากฏตัวและมีความเคลื่อนไหวโดดเด่นมากขึ้นทุกทีค่ะ เขาถูกจับตามองค่ะว่านี่คือนายกตัวจริง ผู้ซึ่งจะมีบทบาทในการกำหนดนโยบายในการบริหารประเทศ รวมถึงกำหนดโฉมหน้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่วันนี้ Siamrath สัปดาหวิจารณ์ค่ะชวนมาพูดคุยกับอาจารย์ทวี สุรฤทธิกุล อดีตคณบดีคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ เราจะมาพูดคุยถึงปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์ทวีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะ วันนี้ Siamrath สัปดาหวิจารณ์ต้องรบกวน เวลาของอาจารย์ทวีนะคะ เราชวนมาพูดคุยถึงสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นค่ะ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา เจ็ดถึงแปด วันค่ะอาจารย์ หลังการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่มาสู่การตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ เราเห็นสภาพการเมืองไทยเป็นอย่างไรคะอาจารย์ฝุ่นตลบหรือว่าเรียกว่าเข้มข้นผิดไปจากที่อาจารย์ประเมินไว้ไหมคะอาจารย์เชิญค่ะ
ผมว่าตื่นเต้นกว่าทุกครั้งนะครับ เพราะครั้งนี้ก็มี สองสาม ปรากฏการณ์ใหม่ๆ โดยเฉพาะอันแรกคือเรื่องของตัวนายกรัฐมนตรีเองที่เป็น
ค่ะ
คนอายุน้อยนะ เป็นผู้หญิง ถึงแม้จะเป็นคนที่สอง แต่ว่าอายุน้อยแล้วก็อาจจะดูอ่อนประสบการณ์ ไอ้ความตื่นเต้นประการที่สองนี่ก็คือว่า มันก็มีตัวละครเข้ามายุ่งเกี่ยวเยอะ โดยเฉพาะ สมาคมผู้ปกครองนะ ที่เขาหมายถึงคุณทักษิณใช่ไหมฮะ ที่ว่าเป็นคนที่จะมาดูแล คุณอุ๊งอิ๊งนี้นะฮะ แล้วก็เหมือนกับมีการ ครอบครองหรือครอบงำกันอยู่ในทีนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่สุดก็ตื่นเต้นว่าการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้มันจะสำเร็จราบรื่นไหม และจะไปตลอดรอดฝั่งยังไงไหม ด้วยความเป็นนายกที่ยังไม่มีบารมีมาก แล้วก็ด้วยการที่มี
ค่ะ
ผู้มาควบคุมสั่งการอยู่ภายนอกครับ
อาจารย์คะเมื่อลูกสาวมาเป็นนายกแบบนี้ค่ะอาจารย์ อาจารย์มองว่านี่คือโอกาสสำหรับคุณทักษิณโอกาสสำหรับพรรคเพื่อไทยหรือว่าหลายคนมองตรงกันข้ามค่ะอาจารย์บอกว่านี่อาจจะเป็นการปิดเกมเร็วเข้าไปอีกค่ะอาจารย์
ผมมองแล้วคุณทักษิณรู้สึกจะกระดีกระดานะฮะมากที่สุดนะฮะ จึง มองได้ว่าเนี่ยมันจะเป็นโอกาสของคุณทักษิณนั่นแหละในการที่จะ
ค่ะ
ทั้งฟอกตัวเอง ให้พ้นจากข้อมลทินต่างๆในอดีตแล้วก็เพื่อที่จะสร้างภาพลักษณ์ใหม่ นะฮะให้เป็นที่ยอมรับหรือเปลี่ยน ความเป็นคุณทักษิณที่เคยมีความมัวหมองในอดีตให้ดูสดใสดีขึ้นนะฮะในขณะเดียวกันนั้น ผมก็ยังมองว่า คุณทักษิณเนี่ย ก็จะยังจะมีบทบาทมากนะครับในการที่จะดำเนินการ เข้าไป ที่เขาบอกช่วยรัฐบาลเนี่ยนะฮะซึ่งแน่นอนจากที่เราได้ฟังคุณทักษิณมาเมื่อวันสองวันที่แล้วนะครับในเรื่องของ
ค่ะ
การ แสดงวิสัยทัศน์นะฮะก็จะเห็นแล้วว่า
ใช่ค่ะ
แกมุ่งมั่นมาก นะแกรู้สึกว่ามั่นใจเหลือเกินว่าจะทำอะไรต่างๆได้สำเร็จนะซึ่งนี่แหละครับก็เชื่อมโยงไปในคำถามที่บอกว่า น่าจะเป็นคำตอบที่ว่าแกเข้ามาครั้งนี้มี mission นะคือมีภารกิจที่จะทำอะไรสำคัญสำคัญต่างๆมากมาย มีคนจับประเด็นได้ถึง หกเจ็ด ข้ออย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ใน หกเจ็ด ข้อที่จะทำเนี่ย นะฮะซึ่ง ก็อาจจะยากนะฮะในหลายๆเรื่องเนี่ย ก็ต้องดูว่าแกจะทำสำเร็จไหมซึ่งถ้าสำเร็จนะครับมันก็จะนำไปสู่สิ่งที่แกมุ่งหวัง ก็คือการล้างข้อมลทินแล้วก็ฟอกตัวให้ขาวใสดูดีขึ้นใหม่นะเพราะฉะนั้น ก็ต้อง คอยติดตามครับแต่ว่าตอนนี้ต้องติดตามว่าจะตั้งรัฐบาลสำเร็จหรือเปล่า
ใช่ค่ะอาจารย์ การตั้งคณะรัฐมนตรีรอบนี้เราเห็นปรากฏการณ์หลายอย่างค่ะอาจารย์ แต่ว่ามีหลายคนบอกแบบนี้ค่ะว่า อันนี้เป็นการกลับมาเขาเรียกว่าเป็นเกมอำมหิตทำลายทั้งพรรคประชาธิปัตย์ พรรคพลังประชารัฐ และพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ อาจารย์มองปรากฏการณ์เรื่องนี้ยังไงคะ
โอ้ ถ้าเผื่อจะเอาอย่างที่แกพูด ในการแสดงวิสัยทัศน์ไว้เมื่อสองวันก่อนนั้นก็คือแกว่าให้ลืมอดีตนะแต่ผมคิดว่าแกไม่ลืมหรอกนะเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วอย่างที่เราทราบกันว่าแกก็น่าจะเป็นการล้างแค้นนะครับ
ค่ะ
ทั้งบิ๊กป้อมทั้งคุณหญิงสุดารัตน์นะฮะในการที่จะ ให้อับอายขายหน้านะฮะเบื้องต้นนะฮะแต่ต่อมาก็อาจจะทำให้เกิดการผิดหวังที่สุดก็คือพรรคนั้นล่มสลายไปเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราเห็นเนี่ยขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของกงกรรมกงเกวียนนะฮะที่มาชำระล้างแค้น
ค่ะ
ซึ่งผมก็มองว่าคุณทักษิณนั้นไม่ไม่ไม่ ได้ เอ่อจะเรียกอะไรปากกับใจคงไม่ได้พูดตรงกันมากนักนะฮะเพราะว่าปากอย่างใจอย่างอย่างที่เห็นเพราะฉะนั้น แกอาจจะต้องแสดงนะฮะในการ ล้างแค้นหรือชำระ อะไรต่างๆที่มัน คาใจเนี่ย อีกหลายเรื่องนะฮะแต่อย่างนั้นแหละครับว่าถ้าเผื่อ รอด ในหลายบางเรื่องที่กำลังถูก ร้องเรียนนะฮะหรือตามเอาเรื่องของแกเนี่ย แกก็อาจจะ ยิ่งย่ามใจเพราะนั้นผมคิดว่าบรรดานักร้องต่างๆที่ คุณทักษิณเองก็พูดว่าเบื่อนักร้องนะฮะนักร้องเยอะเหลือเกินเป็น
ใช่ค่ะ
อะไร สถาบันอีกสถาบันขึ้นมาแล้วตอนนี้เนี่ยนะผมว่าพวกนักร้องนี่ก็อาจจะถูกแกเอาคืนได้เหมือนกันครับ
โดนกลับมาเช็คบิล โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์นี่หลายคนเป็นห่วงนะคะ
ครับ
อาจารย์มีอยู่ ยี่สิบห้า เสียง แต่ว่ายังแบ่งออกเป็นสองกลุ่มอีก แล้วก็การไปตัดสินใจร่วมรัฐบาล ถ้าเกิดขึ้นจริงอย่างที่เราเห็นนะคะ ซึ่งเมื่อคืนคุณทักษิณก็ค่อนข้างที่จะ confirm ว่ารัฐบาลรอบนี้จะมีประชาธิปัตย์ สถานการณ์ของประชาธิปัตย์จะยิ่งไปถึงขั้นศูนย์พันไหมคะอาจารย์
ประชาธิปัตย์ เขาบอกว่าเขาไม่สูญพันธุ์ นะฮะ
ค่ะ
มีสื่อ ส่วนหนึ่งบอกว่าเหมือนแมงสาบเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์แต่ว่าเอาชีวิตรอดมาได้ นะฮะหรือแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยเมื่อมีกลุ่มของ คุณเฉลิมชัย
คุณเฉลิมชัย ค่ะ
จะเข้าไปร่วมรัฐบาล นะฮะแต่พอนักข่าวไปถามคุณชวนนะครับคุณชวนว่าผม ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะฮะนักข่าวถามว่าจะลาออกไหมคุณชวนว่าไม่ได้ลาออกเพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์ยังอยู่นะครับในในถ้าเกิดมองอย่างนี้ขนาดคุณชวนแกกล้าออกมาประกันทั้งที่พรรคแกก็มีปัญหามากมายถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงโดน
ค่ะ
จะเรียกอะไร ประชาทัณฑ์หรือว่าประชาชนมวลชนของประชาธิปัตย์เองนั่นแหละครับเข้าไป เรียกร้องให้มีคนรับผิดชอบแต่ครั้งเนี้ยมันก็ดูเหมือนกับว่าเป็นการยอมรับ ถึง สถานะหรือเนื้อแท้ของพรรคตอนนี้มันไม่ได้เป็นแบบอดีต เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เขาก็มองว่า ลองไปร่วมรัฐบาลดูซิอาจจะมีอะไรดีขึ้นก็ได้นะครับอันนี้ผมผมมองในฐานะที่ รู้จักกับบางท่านในพรรคประชาธิปัตย์ก็เหมือนกับว่า มันเป็นอีกยุคหนึ่งนะมันไม่ใช่ยุคเก่าๆแบบคุณชวน ก็เมื่อมันมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ก็ตามน้ำไปนะอันนี้ก็คงจะเป็นการมองแบบ การเมืองไทยทั่วๆไปซึ่งสมัยนี้มันก็ต้องเอาร่วมรัฐบาลเป็นหลักนะครับแล้วก็เอาผลประโยชน์ต่างๆที่ตอบแทนกันเป็นหลักนั้นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์มาที่พรรคพลังประชารัฐค่ะ หลายคนประมองมองแบบนี้ค่ะอาจารย์ว่า เอ่อ คุณทักษิณมาปิดสวิตช์ปอสุดท้ายคือปอประวิตร ด้วยการพังพรรคพลังประชารัฐค่ะ
อืม
ที่ขณะที่เราคุยกันเมื่อช่วงเช้าก็เช้าของวันศุกร์วันนี้นะคะ ก็มีการประชุมพรรคค่ะ โดยพลเอกประวิตร เอ่อ หัวหน้าพรรคนะคะ เรียกประชุม แต่ว่าไม่มีกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสค่ะ เข้าร่วม
ครับ
พรรคประชารัฐก็ถูกแบ่งออกเป็นสอง สองซีก สองกลุ่มอีกเหมือนกัน สถานการณ์แบบนี้สำหรับพรรคพลังประชารัฐเนี่ย ถือเป็นการ นอกจากพังพรรคแล้วเป็นการปิดสวิตช์ปอประวิตรไปด้วยไหมคะอาจารย์
ปิดสวิตช์ คุณประวิตรนั้นยังไม่หรอกครับเพราะคุณประวิตรก็ยัง แข็งขันอยู่เหมือนเดิม พูดคล้ายๆคุณชวนนะแกก็ไม่ลาออกและแกก็จะขับเคลื่อนพรรคต่อไป
ค่ะ
และแกก็รู้สึกจะตามน้ำนะถ้าแบบมีกรณีมี กลุ่มคุณธรรมนัสเสนอชื่อเข้าไปนะถ้าเผื่อมันสอดคล้องกัน นะ พรรคประชารัฐก็หมายถึงตัวแกเองนั่นแหละพลังประชารัฐ ก็จะรับรองด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ ย่อมจะแสดงให้เห็นว่าแกก็ ไม่ไม่ไม่คัดค้านไม่อะไรนะคือถ้าเกิดไปฝืนให้เห็นความขัดแย้งแตกแยกกันพรรคก็จะพังเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำคือไม่ให้พรรคพัง รวมถึงตัวแกเองด้วยก็คือพยายามรักษาอำนาจในพรรคนั้นไว้นะฮะแล้วก็พยายามที่จะเข้าไปมีบทบาท นะฮะ ผมไปอ่านกฎหมายพรรคการเมืองคร่าวๆ การเสนอชื่อรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องผ่านมติผู้กำกับการบริหารของพรรค นะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ทราบว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้พรรคประชาประชารัฐก็ไม่น่าจะมีปัญหานะฮะถึงแม้ว่ารายชื่อที่เสนอกันไปครบถ้วนทุกพรรคแล้วอาจจะมีบางส่วนเกินไปเพราะ บางพรรคซึ่งผมเข้าใจว่าพี่พรรคพลังประชารัฐด้วยนะครับเสนอชื่อสำรองหรือเสนอคนเกินไปนะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
มันก็แสดงว่าทางพรรคก็ไม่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 ได้อีนังขังขอบเอาจริงเอาจังในเรื่องของการบริหารที่จะต้องเป็นไปตามกฎหมายอะไรเท่าไหร่ให้ถือว่าเป็นสิทธิ์ขาดของพรรคเพื่อไทย นะซึ่งในที่สุดก็คือสิทธิ์ขาดของคุณทักษิณนั่นแหละนะครับในการที่จะเลือกใครหรือใครแต่ถ้าฟังที่คุณทักษิณพูดเนี่ยเหมือนกับแกยังเจ็บแค้นคุณประวิตรอยู่เยอะนะ นะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ถ้าเที่ยวเนี้ย แก เอาฝ่ายคุณธรรมนัส นะฮะ ซึ่ง ใจผมนะคิดว่าแกก็เอาไปก่อนแล้วส่วนคุณธรรมนัสจะไปโดนเขี่ยออกทีหลังไปโดนอะไรโดนสอยโดนตรวจคุณสมบัติแล้วก็ว่ากันไปภายหลังเนี่ยก็ลากกันไปก่อนแต่เพื่อที่จะหักหน้าคุณประวิตรนั่นแหละ นะฮะอันนั้นนั่นประการสำคัญเพราะฉะนั้น ในการที่พรรคพลังประชารัฐแสดงบทบาทนี้ก็ย่อมรู้ตัวว่าเป็นรอง ไม่มีอะไรไปต่อรองแล้วก็ ยอมรับโดยดุษฎีว่า พ่ายแพ้แล้วแต่ว่า ก็ไม่ยอมที่จะถอย หรือ
ค่ะ
จะเรียกว่าอะไรยอมแพ้ให้กับคุณทักษิณครับ
อาจารย์คะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะคุณทักษิณได้แสดงวิสัยทัศน์ในรอบ สิบเจ็ด ปีนะคะบนเวทีก็มีนัก นักธุรกิจใหญ่มีนักการเมืองภาพนี้บอกอะไรเราได้บ้างคะอาจารย์เรากำลังกลับเข้าไปสู่ระบอบทักษิณในปี สองพันยี่สิบสี่ อีกรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
โอ้ ถ้าเผื่อถามผมเนี่ยระบอบทักษิณครอบงำประเทศไทยมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะฮะ
ค่ะ
ถึงวันนี้ก็เท่าไหร่ละยี่ เอ่อ ยี่สิบสามปีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หกสิบสองห้าหกเจ็ด ก็คือไม่ได้ จางหรือว่าไม่ได้ถอยออกไปจากการเมืองไทย ลัทธิทักษิณเนี่ยผมเรียกลัทธิทักษิณซึ่งมันมันมันแรงกว่าระบอบนะเพราะมันเป็นความเชื่อ เป็นสิ่งที่ ปลูกฝังเข้าไปในความคิดของคนไทยบางกลุ่มแล้วว่า ขาดคุณทักษิณไม่ได้โดยเฉพาะกลุ่มมวลชนของพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยเองนะฮะ ถึงขนาดที่คุณทักษิณกล้ารับรองว่าถ้าแกยังอยู่แล้วก็เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย จะพาพรรคเพื่อไทยมาท่วมท้นนี่นะครับเพราะฉะนั้น ระระบอบทักษิณเนี่ย มัน ยังมีอิทธิพลมากนะฮะ ยิ่งแกแสดงอภินิหารอะไรหลายอย่าง นะอย่างที่เราเคยคุยกัน มาตอนนานแล้วเนี่ยว่าสิ่งที่คุณทักษิณต้องการแสดงคือแสดงอภินิหารว่าตัวเองมีความยิ่งใหญ่
ค่ะ
นะมีความสำคัญทำอะไรก็ได้เหนือกฎหมายนะไม่ติดคุกเลยนะแล้วรวมถึงต่อไปก็อาจจะช่วยน้องสาวกลับมานะ มีข่าว ลับๆมานะครับว่าในการที่ขึ้นมามีอำนาจในรอบนี้ภายใต้ ลูกสาวขึ้นมาบัญชาการเนี่ยนะครับ ก็จะมีกระบวนการในการ เรียกว่าเอื้อประโยชน์ให้กับพวกตนเองในทางกฎหมายเยอะแยะมากนะครับเช่นอาจจะถึงขั้นนิรโทษกรรมซึ่ง ครั้งเมื่อปี ห้าหก นิรโทษกรรมสุดซอยไม่สำเร็จใช่ไหมครับแล้วก็นำมาสู่กระบวนการกปปสขับไล่น้องสาวแก
ค่ะ
ทีนี้
ค่ะ
แกก็จะเอาคืนแกก็จะอาจจะมีการนิรโทษกรรมให้ได้สำเร็จก็จะแสดงอภินิหารอีกรอบหนึ่งต่อไปและอภินิหารที่จะมีมาในระยะใกล้ๆเนี่ยที่จะบอกว่ากันยาก็จะมีเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่นนะฮะสำหรับกลุ่มแรก สิบสี่ล้านคนอะไรเหล่านี้ก็
ค่ะ
จะมีแสดงออกมาเรื่อยๆนะครับนี่แหละครับมันก็จะเป็นการ ปลูกฝังหรือสร้าง ให้ระบอบทักษิณเนี่ยมีความยิ่งใหญ่ น่าเชื่อถือขึ้นคนไทยผมไม่ได้ว่ามีความเชื่อง่ายอะไรแต่คนไทยเป็นคน ใจอ่อนไหว นะยิ่งพอเห็นใครทำอะไรนะหวือหวาขึ้นมาแล้วก็จะว่ากันไปตามกันนะฮะ เรียกว่าไทยมุงก็ได้นะครับในการที่เฮโลสารพาไปในบรรยากาศเหล่านั้นเพราะฉะนั้น บรรยากาศแบบทักษิณ fever ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะ นะถ้าเผื่อว่า ไม่มีศัตรูหรือใครมาขวางทางแกได้นะครับอันนี้ผมก็มองว่า ระบอบนี้ยังน่ากลัวอยู่ครับ
ค่ะอาจารย์คะเราพูดถึงระบอบทักษิณ fever พูดถึงลัทธิทักษิณแต่ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมามีพรรคอนาคตใหม่มีพรรคก้าวไกลจนมาถึงพรรคประชาชน
อืม ครับ
อาจารย์มุมนี้ค่ะอาจารย์การเมืองใหม่แบบนี้ค่ะจะพลิกกลับมาสู้กับพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งรอบหน้าได้ไหมคะอาจารย์
ผมว่ายังน่าสนใจคือสู้ได้นะครับ เพราะว่า ใน การที่พรรค นะฮะก้าวไกลได้ไปอยู่เป็นพรรคประชาชนขึ้นมาใหม่เนี่ยนะฮะมันแสดงถึงความมุ่งมั่นนะ ว่าเขายังพร้อมที่จะ ออกมาสู้ ตลอดไปนะครับ แล้วก็ เรา ที่ได้ผมหมายถึงว่าตัวคนที่ติดตามพรรค ประชาชนเนี่ยนะก็เห็นการเคลื่อนไหวนะครับในการที่ที่ มีกิจกรรมต่างๆในหมู่ พรรคมากมายนะฮะ ซึ่งมันผิดกับพรรคระบบเก่าซึ่งเอาแต่ขายสสหรือขายผู้นำแต่นี่เขาขายกระบวนการ กิจกรรม ของของประชาชนนะฮะในการที่จะให้ประชาชนออกมาแสดงความเห็นเขามีฟอรัมเล็กๆเขามีการ
ค่ะ
จัดเวทีพูดคุยสนทนาของเขารวมถึงการ เรียกว่าจัดกลุ่ม ถ้าเป็นชาวบ้านก็คือสังสรรค์นะคุยกันแต่ว่าในทางการเมืองก็หมายถึงการประชาสัมพันธ์พรรคหมายถึงการสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นซึ่งตัวเนี้ยมันต่างจากพรรคอื่นเพราะนั้นคิดว่าพรรคประชาชนเอาจริงแล้วก็น่าจะมีโอกาสอีกมากในการที่จะ
ค่ะ
กลับฟื้นคืนเข้ามาแล้วก็ยิ่งถ้าเผื่อว่าเกิดพรรคเพื่อไทยหรือคุณทักษิณกับคุณ อุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับ ไปทำอะไรไปเกิดข้อผิดพลาดนะครับ ก็ยิ่งจะทำให้ พรรคประชาชนได้เปรียบขึ้นมานะฮะอันนี้ก็แล้วถ้าเรามองไปอีกช็อตหนึ่ง กลุ่มฝากฝ่ายที่อยู่ด้วยคุณทักษิณเนี่ย ก็คือพรรคการเมืองส่วนใหญ่ในสภานั่นแหละเพราะฉะนั้น จะมีพรรคประชาชนเพียงคนเดียวที่ไม่ไปแปดเปื้อนมัวหมอง <laughs> กับความล้มเหลวหรือความเน่าเหม็นอะไรที่จะอาจจะเกิดขึ้น ในการ บริหารรัฐบาลชุดนี้นะเพราะฉะนั้นประชาชนพรรคประชาชนนั่นแหละนะครับก็จะดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับ
อาจารย์คุณทักษิณค่อนข้างมั่นใจค่ะ ว่าคุณแพทองธารเนี่ยจะไม่ซ้ำรอยถูกรัฐประหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจารย์คิดว่าอะไรทำให้คุณทักษิณมั่นใจแบบนั้นคะ
อืม อ่าผมที่จริงผมก็ คิดเห็นคือ เอ่อครั้งที่ผมไปร่วมกับกลุ่มกปปสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็มีประเด็นเรื่องของทหารนี่แหละนะฮะว่าว่า พอคุณประยุทธ์นะฮะ ขึ้นมา เรียกว่าทำการยึดอำนาจเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับ ฝ่ายการเมืองก็ล่าถอยไปแต่เข้าจริงๆเนี่ย ทหารก็เหมือนกับทหารทุกยุคสมัยคือถ้าเผื่อไม่มีแรงบีบเขาก็ไม่ออกมาทำอะไรหรอก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าคุณทักษิณอาจจะมองแล้วว่าต่อไปอย่าไปสร้างแรงบีบสินะอย่าไปหาสาย ล่อฟ้าหรือว่า ชนวนที่จะมา
ค่ะ
ทำให้ทหารเกิด
ต้องออกมา
อ่า ตอนนี้มันมีตอนเรื่องของการตั้งรัฐมนตรีกลาโหม นะผมมองว่าเนี่ยก็คือพรรคเพื่อไทยถอยนะตอนแรกมีข่าวว่าเอาเอาคุณภูมิธรรม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปนั่งกลาโหมปรากฏตอนนี้ก็มีชื่อของท่านอะไรอ่ะที่เคยอยู่มหาดไทย
ใช่ค่ะ เปลี่ยนเป็นคุณเสริมศักดิ์แล้วค่ะ
อ่าคุณเสริมศักดิ์มา
เป็นคุณเสริมศักดิ์ พงษ์พานิช
แล้วก็จะมีพลโท นิติ ใช่ไหมครับ อะไรที่เป็นเป็นเป็นหลานของท่านองคมนตรีนามสกุลสุวรรณรัตน์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งเคยเป็นพศของ
ค่ะ
คุณบิ๊กป้อมแล้วก็เป็น ฝ่ายเสของ คุณประยุทธ์นะครับ ซึ่งแสดงว่า คุณทักษิณก็เชื่อว่าเขาจะเชื่อมกับทหารได้และจะไม่ไปรังแกทหารหรือทำให้ทหาร ขัดเคือง นะไม่พอใจเพราะฉะนั้น นี่คือประเด็นแรกอีกประเด็นหนึ่งก็คือเขาก็รู้ว่ามวลชนเนี่ย ในฝากฝ่ายของศัตรูของเขาตอนนี้ก็คือพรรคประชาชนหรืออดีตพรรคก้าวไกลนั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นศัตรูของทหารนั่นแหละเพราะฉะนั้น ถ้าเผื่อเขา อยากจะไม่ให้ทหาร ออ มองพรรคเพื่อไทยในแง่ร้ายก็ต้องต่อสู้พรรคประชาชนไปด้วยซึ่งตัวนี้ผมว่าคุณทักษิณเมื่อวันที่แสดง วิสัยทัศน์ใน กาล่าดินเนอร์คืนนั้นเนี่ย
ค่ะ
เขาก็พูดชัดเจนนะว่าเขาอยู่กับพรรค ก้าวไกลไม่ได้เพราะหนึ่งร้อยสิบสองมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็
ค่ะ
พังไปเพราะเรื่องนั้นแล้วเขาก็จะไม่ไปร่วม กับ พรรคที่มีนโยบายในการที่จะไปแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเพราะฉะนั้นแสดงถึงตัวเขาเองนั่นแหละครับที่จะไม่ไปยุ่งกับทหารนะฮะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ทำให้เขามั่นใจว่า ทหารจะไม่ปฏิวัตินะครับ เพราะเขาก็มองว่า อันนี้อาจจะเป็น สิ่งที่เป็นการ ไปว่าทหารหรือไม่ก็ไม่รู้ว่าทหารไม่ได้เข้มแข็งเหมือนในอดีต นะทหารในยุคนี้มีฝักมีฝ่าย นะผมคิดว่านักการเมืองเขารู้ว่าทหารก็เป็นคนนะ แข็งเท่าแข็งก็เอา
ค่ะ
ผลประโยชน์งานได้นะเพราะฉะนั้นโดยที่คุณทักษิณเคยทำมาเนี่ยคุณทักษิณก็พยายามใช้แนวทางเก่าแหละก็คือ เอ่ออาจจะเลี้ยงจะเรียกว่าเลี้ยงดูก็ได้นะฮะหรืออาจจะเรียกว่าผูกสัมพันธไมตรีก็ได้กับทหาร ใหญ่ๆหรือที่จะขึ้นมาใหญ่เพราะจะเห็นว่าในสมัยคุณทักษิณเนี่ยมีการโรเตทหรือโยกย้าย นายทหารเยอะมาก นะเพื่อที่จะวัดพละกำลังแล้วก็สร้าง ซ่องสุมกำลังพลแล้วแต่นะครับเพื่อที่เป็นประโยชน์ของฝ่ายการเมืองเพราะฉะนั้นคุณทักษิณก็อาจจะเข้ามากลับมาใช้ในนโยบายเหล่านี้นะครับในการที่จะผูกมัดใจหรือป้องกันไม่ให้ทหารปฏิวัติครับ
อาจารย์คะ คำถามสุดท้ายค่ะ ครั้งนี้เนี่ยถือเป็นเดิมพันสุดท้ายสำหรับคุณทักษิณไหมคะ ในการกลับเข้ามาครั้งนี้ไปจนถึงการเดินไปสู่ชัยชนะการเลือกตั้งปี สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบ
ผมก็รู้จักนักพนันเยอะนะนะฮะ นักพนันเนี่ยเขาไม่มีเดิมพันสุดท้ายหรอก พวกเนี้ยสู้ไปหมดตัวแล้วก็ไปกู้มาสู้ใหม่ นะฮะ ดูง่ายๆคนเล่นหวยเนี่ยไม่เลิกเล่นหวยสักทีหรอกนะครับอันอันนี้พูดไปในทั่วๆไปแต่ยิ่งเป็นคุณทักษิณนะครับคุณทักษิณเนี่ยมี เขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่เจ็บลึกฝังลึกนะฮะเพราะฉะนั้นเดิมพันนี้ ไม่ใช่เดิมพันสุดท้ายแน่นอนนะฮะแต่จะเป็น แค่เดิมพันใหญ่ นะหรือเป็นการต่อสู้ครั้งสำคัญของคุณทักษิณนั่นแหละ แล้วถ้าเกิดแกชนะแกก็อาจจะต่อสู้ต่อไปเพื่อที่จะเอาชัยชนะอื่นๆตามมานะฮะแต่ว่าถ้าแกแพ้เนี่ยแกก็ ถึงจะต้องหนีออกนอกประเทศอีกรอบแกก็จะสู้ใหม่ นะฮะ แม้กระทั่งตายนะอันนี้ผมไม่ได้พูด ให้ร้ายแรงอะไรแต่ว่าหมายถึงว่า วิญญาณของแกนั่นแหละก็ยังจะอยู่ในร่างของคนอื่นนะฮะอันนี้เราพูดแบบ หนังกำลังภายในจริงก็ได้นะฮะแค้นนี้สืบทอดไปถึงลูกหลานเป็นตำนาน
ค่ะ
ของวงตระกูลเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้น มัน จะ สำคัญมากสำหรับสังคมไทยนั่นแหละครับ ที่จะต้องระมัดระวัง ไม่ให้คุณทักษิณใช้อำนาจเกินขอบเขต ระมัดระวังไม่ให้มีการ ให้คุณทักษิณแสดงอภินิหารอะไรจนเกินไป และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จะต้องพยายามสร้างแรงถ่วงดุล รัฐบาลชุดนี้จะเกิด เรียกว่าอะไรพลังที่ขาดแรงถ่วงดุลพรรคประชาชนก็อ่อนแอนะครับขณะที่รัฐบาลก็ มีหลายส่วนที่อ่อนแอแตกกันในพรรคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พรรคเพื่อไทยเองก็ครอบงำได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้น มันก็จะพากันไปสู่ ระบอบทักษิณอย่างที่เรากลัวกันนั้นอีกรอบหรือไม่นะเพราะนั้นต้องระมัดระวังตรงนั้นมากกว่าครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ Siamrath สัปดาหวิจารณ์ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทวีมากเลยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับ